Surprise, motherfucker.
ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านด้วยสำหรับรายการซิลโบทีวีนะครับวันนี้ก็ อยู่กับร้านอาหารที่หนึ่ง
ไม่รู้
นั่นแหละ กำลังหา อะไรทำ
แล้วเดินผ่านมาเจอห้องน้ำ
ปลาน้อย นี่มันปลาน้อย
แรกอยู่
ปลาน้อย มันคือปลาเนาะ มันคือปลาน้อยน่ารัก
ปลาร้อยหน้าปลาน้อยหน้าเกลียด
นั่นแหละครับ โอเค กูจะขอเข้ามาดูห้องน้ำกันนิดนึง เดี๋ยวเกตลองนอกนะ มีห้องน้ำกี่ห้องเนี่ยห้องสุขาหญิง2ห้อง
ประมาณ3
โอเค เข้ามาดูซะหน่อย ไม่เสียหายอะไร ล็อกด้วยนะ ปิดยังไงวะไอ้สัส ล็อกไม่ได้วะ ชิบหายแล้ว ในเมื่อมันล็อกไม่ได้ก็ออกครับ โอเค ในเมื่อมันล็อกไม่ได้แล้วก็ออกมานะ
คุย
ตรงนี้ก็เป็นที่ฉี่นะแป๊บนึงโอเคเสร็จแล้วนะครับด้วยกระโปรงอแรงก้าของเรานะครับตอนนี้เราก็ต้องเปิดน้ำ ซึ่งน้ำแม่ง epic มากอะ แล้วแม่งก็ขึ้นมาขึ้นน้ำขึ้นนะครับ คือน้ำแม่ง epic สัสๆแล้วก็ตอนนี้เท้าผมมีแต่ทราย
โคตรเหี้ยอะไรเนี่ยเจ้า
เพราะว่า ไปนี่มา ตอนนี้ล้างมือครับ เสร็จแล้วไม่รู้มันเห็นหน้ากูหรือเปล่าเนี่ยชิบกายเลย
ตายเลย
ไปดูข้างนอกกันไหม
ไม่ต้องก็ได้มั้ง
เดินเนี่ยเดินตรงเนี้ย
น่าจะ
พาไปดูดีกว่านะครับ
ไปได้ที่ไหนไม่ได้
ไม่ว่าหรอก โอเคฮะตอนนี้นี่ก็คือที่ทำอาหารนะ สวยงาม
กินหน้าเหม็นมาก กินหนังขึ้นมา
กลิ่นนี่
กูพูดแต่ละคำไม่มีหางเสียง
อร่อยเลย กลิ่นนี่อร่อยเลย ตอนนี้เราก็เดินออกมาถึงหน้าด้านหน้านะครับด้านหน้านี่ก็มี
นี่คือไอติมเนี่ย มีไอติม
ไอติม
มันมีไอติมรสไหนอ่ะมีแต่รสเก่า
แล้วก็มี อะไรเนี่ยบุญเติม
ไม่ใช่อะแบบเติมคนนะ
เนี่ยบุญเติม บุญเติมเห็นทุกที่เลย กูตกใจเลยเฮีย ตอนนี้เราก็โอ้โหมืดมากเลยฮะ มืดมากเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวเราจะขอ ตัดสักแป๊บเพื่อเปิดแฟลช โอ้เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับเมื่อกี้เราก็พบกับบุญเติมตู้อาถรรพ์นะครับ ซึ่งไม่มีใครกดมันมึงก็ดังขึ้นมาได้นะครับโอเคดีมากเลย
ผมกดเอง
เอาเหรอ โอเคฮะตอนนี้นี่เราก็ เดินอยู่ด้านนอกนะครับ ซึ่งแถวนี้นี่ไม่มีอะไรเลยชิบกายเลยครับถ้าเกิดผู้หญิงมาคนเดียว เราก็จะลากคุณนะครับลงไปทำอะไรกันในพรุ่งนี้ นะครับซึ่งมืดมากเลยเว้ย ในกล้องนี่มืดชิบหายความเป็นจริงนี่โอ้โห แม่งโคตรสว่างเลยจอชเตะแม่ง โอ้ชิบกายแล้ว กูก็ต้องเข้ามาอยู่ด้านในนะครับเพราะว่า ผู้ใหญ่นะครับ บุญเติมตู้อาถรรพ์ มึงนี่ก็ปั้มแต่บุญเติม โอเคครับ เห็นน้อง ภาษาเด็กนะครับ ยุ่งระบุญเติม ตู้นี่โคตรอาถรรพ์ มาเรามาดูปลาดีกว่านะปลามีปลาอะไรบ้าง ก็นี่ก็คือปลาแฟนนะครับ ปลาแฟน มันค
เติมตัวฝันื
อปลาพัดลมนะครับอะไรติดอยู่เนี่ย โอเคเราจะไปดูปลากันนะปลานี่ผมไม่ค่อยรู้เรื่องปลาอะไรนะ
ฝันนี้
รู้แต่ไอ้เหี้ยเนี่ยปลาดูด ใช่ไหมลูก
น่าจะใช่นะ เฮ้ยวิชาดูนี้ดิ
ตัวอะไรว่าปลาสวายหรือปลาอะไรไม่รู้อ่ะไม่ค่อยจะรู้เรื่องปลา
เฮ้ยปลาการ์ตูน
ปลาการ์ตูนนี่ไหนนั่นมันปลาหมูใช่ปะวะ ไม่รู้เว้ยไม่ปลาหมูก็ปลาเสือ
ไม่รู้ ว่าแต่
เสือมีจริง นะครับ
ปลากระดี
เราก็จะมองซ้ายมองขวานะครับแล้วหยิบ ไอ้นี่ขึ้นมา ซึ่ง เฮ้ย กินไหมกินไหมกินไหมอร่อยนะเว้ย อร่อย อ๋อ เราก็จะไม่เสือกเรื่องชาวบ้านนะครับออกเดินออกมา ตรงนี้ก็น่าจะเป็น เตียงเด็ก นะครับ
เยอะเลย
เบสเบบี้เบส
นะคะ
เชแพนเย่นั่นมาพี่โปโกไอสัตว์ โอเค
กูหยิบไปอ่านมาแทน
ตรงนี้ก็ หยิบมาทำไม นี่คือปลาแฟนนะครับ ปลาแฟนนี่มีอยู่ทุกที่เลย
ไม่ใช่ บาแฟนนั้นไม่แฟนธรรมดา
ตึงตึงตึงตืดึน ตึนตึนตืดึนมันปลาแฟนที่สวมถุงยางนะครับไม่ใช่ละ โอเคนะฮะ โอ้โห ไอ้นี่นี่ขึ้นรัวๆโอ้โห เป็นการอัดที่ใช้แบบ เนื้อที่และประสบการณ์เยอะมาก ดูมาดูกันตรงนี้นะมีอะไรนะครับเราต้องรีบนะครับเพราะว่าไม่งั้น เต็มนะพื้นที่กู ตรงนี้มีอะไรเนี่ย มี
มีน้ำลายผม
รถเข็นเด็ก
มีเก้าอี้
นะ แล้วก็จะมีหลายๆอย่าง
เราเนี่ย
คลิปนี้ไม่รู้จะได้ลงเมื่อไหร่นะฮะก็จะมี โปรเจกต์ของ Five Nights at Freddy's นะครับที่กำลังย้ายไปอยู่ภาค2นะครับ
อยู่
ว่าภาคแรกเราเกิดปัญหานะครับก็คือเราไม่สามารถเดินทางไปถึงคืนที่6คืนที่5ได้ตามใจฝันนะครับ
ตามใจฝันแล้วก็ทำ
นะครับ ก็ นะ
เราทำชี่อะไรไม่ได้เลย
โอเค ไม่สามารถเดินได้อย่างตามใจฝัน เราก็เริ่มย้ายไปอยู่สาขาที่ 2นะครับซึ่งมีเจเลมวยที่
ตามใจฝันแล้วก็
เงี่ยนที่สุดอยู่ในนั้นนะครับซึ่งไม่รู้ว่ากูจะโดนปี้ตอนไหน ทำอะไรวะ โอเคนะครับตอนนี้3 นาทีกับ250เมกะไบต์โอ้โหโคตรจะเยอะ ครับตัดต่ออีกนี่ชีวิตกูจบเลย
พี่จ้า กินไหม
ไม่เอา ไอ้เวเน่ โอเค นะครับก็ ไม่แน่ว่า Five Nights at Freddy's 2นี่ผมอาจจะทำเป็น speed play นะครับไม่ก็อะไรสักอย่างนะครับ
ทำเป็นสปีดเพลงผมดู
ซึ่ง นะฮะ โอเค
เพลงโคตรรักเลย
Who let the dog out นะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ครับ โอเคผ่าน ไป ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับใครชอบลืมกดไลค์ใครชอบลืมกดแชร์ด้วยนะก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับผมไปละ นะครับผมโอ้บุหรี่มาเต็มโอเคไปละบาย
Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.